คาบนี้ฉันชอบมากเลย ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นปิกัสโซเลยล่ะ ว้าว เจนนิเฟอร์วาดสวยจัง ยูนิคอร์นฉันดูง่อยไปเลย เธอรู้วิธีทำแบบนั้นได้ไงนะ มันออกมาสวยมากเลยล่ะ ไม่เหมือนนี่เลย เธอมีความสามารถจริงๆ หรืออาจเป็นเพราะชุดที่เธอใส่อยู่ ฉันก็ทำได้นะ เห็นไหม เอาล่ะ ฉันดูเป็นไงบ้าง ฉันจะทำได้ดีขึ้นไหมนะ ไม่ดีขึ้นเลย เธอใช้เวทมนต์ศิลปะอย่างต่อเนื่องเลย สองมือฉันก็ทำได้เหมือนกันนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ยทำไมระบายให้อยู่ในกรอบนี่ยากจริงๆเลย ไม่ดีเรื่อง ฉันมันห่วยแตก พอที เว้นแต่ว่า ดู marker พวกนั้นสิ สีมันเข้ามาผสมกัน ทีนี้ฉันก็รู้แล้วว่าควรทำไง ให้เลือก marker มาสองสี แล้วเอาปลาย marker ชนกัน สีจะเข้ามาผสมกัน ดูมันผสมกับสีฟ้าสิ อยากรู้จังจะออกมาเป็นสีอะไรนะ ถึงเวลาทดสอบแล้ว ดูสีที่ผสมกันพวกนั้นสิ ใช้แค่ marker แท่งเดียวก็สวยได้ สีส้มดูสวยมากเลย ตอนนี้ใครกันที่เป็นจิตรกรมากฝีมือ คุณเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมล่ะ เรียบร้อย ลองดูนี่สิจ๊ะที่รัก ว้าว ไม่เหมือนใครเลยล่ะ แน่นอน ขอบใจ ในผลสอบฉันเหรอ ว่าแล้วว่าฉันทำได้ แม่ต้องภูมิใจแน่ๆ และฉันรู้แล้วว่า ฉันจะได้เป็นตัวแทนกล่าวสุนทรพจน์นะสิ ฮะ เป็นไปไม่ได้ ฉันต้องโดนกักบริเวณแน่ๆ ดูเกรดนั่นสิ รู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร อ๋อรองเท้าเธอทำเวทีเป็นรอยหมดเลย ยายคนเก่งเอ้ย โอ้ไม่ นี่มันแย่มากเลย ไม่ ประสบความสำเร็จจริงๆเรา แล้วเธอล่ะ รอแป๊บนะ บอกเธอไม่ได้หรอกว่าฉันสอบตก เว้นแต่ว่า ใช่แล้ว แค่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ล่ะ แปะเทปทับเกรดลงไป แปะให้แน่นและเรียบ แล้วก็ดึงออกอย่างรวดเร็ว ถึงเวลาแก้เกรดแล้ว ดีขึ้นหน่อย ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวที่จะโชว์ละ เฮ้ยแอนนี่ ฉันก็ได้ A นะ เห็นไหม โอ้ดีเลย ผู้กล่าวสุนทรพจน์ทั้งสอง โทษนะครับ ใช่เจนนิเฟอร์หรือเปล่า คุณถูกจับแล้ว เออฉันรู้ว่าฉันไม่ควรโกหก ฉันต้องเปลี่ยนกลับแล้ว ยินดีต้อนรับนะเจ้าเอฟโง่ เฮ้ย เกือบไปแล้วเชียว เป้าหมายกำลังดื่มกับผู้ชายคนหนึ่ง นี่เป็นการจีบกันแง่แง่ เอวา ฉันมีอะไรให้เธอด้วย ดอกไม้ไง โอ้โห ขอบคุณนะ ฉันชอบมากเลย ผู้ชายคนนั้นซื้อดอกไม้ให้เป้าหมาย ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันมา เอวา ฉันหมายถึงเป้าหมายหายไปแล้ว เธอถูกลักพาตัว เป็นไปได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น ไม่นะ เธอต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยว ฉันโทรหาตำรวจไม่ได้ เพราะฉันเป็นสายลับ โอ้ยฉันจะทำไงดีเนี่ย ฉันมาแล้ว อ๋อ เธอแค่ไปเข้าห้องน้ำนี่เอง ฉันดึงออกให้ โอ้ย เคลียร์ทับแย่ เป็นความผิดของสมุดนี้ที่ทำให้เธอคลาดสายตาไปได้ เฮ้ย ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เอาล่ะ เจ้าสมุด ได้เวลาแปลงโฉมกันหน่อย ฉันจะใช้มีดเจาะไปที่ตาของนกฮูก Perfect แบบนั้นแหละ ทีนี้ก็พลิกหน้าปกขึ้น แล้วฉันก็เปิดกล้องมือถือแล้ววางให้ตรงรู ได้เวลาทดสอบการแปลงโฉมสมุดใหม่แล้ว ได้ผล ฉันเห็นหมดเลยทั้งที่มีสมุดปิดหน้าฉันอยู่ Yes สุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของสายลับ ฉันกำลังสืบข้อมูลแถวนี้อยู่นะ โอเค ฉันมาถูกที่ละ เอาอุปกรณ์ช่วยฟังออกมาดีกว่า ไมโครโฟนสายลับนี่แหละ สปายโครโฟน ช่วงนี้มีการสืบความลับกันเยอะนะ โอ้ยตายแล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอพูดแบบนั้น ติดประกาศพวกนี้ดีกว่า ตอนนี้ทุกคนจะได้ช่วยกันมองหาตัวสายลับไง ฉันจะจับแกให้ได้เจ้าสายลับ ไม่นะ ตำรวจ ฉันต้องซ่อนตัวก่อนเขาจะเห็นฉัน <gasps> ฮูดนี่น่าจะช่วยฉันได้ ฉันต้องดัดแปลงเจ้าฮูดนี่แล้ว ฉันจะพับมันแบบนี้ แล้วก็ใส่วิกลงไปตรงนี้ ได้เวลาใช้ skill เย็บปักถักร้อยแล้ว ฉันจบวิชาเย็บผ้ามาด้วยคะแนนเต็มเชียวนะ ก็แค่ต้องเย็บวิกติดลงมาถึงข้างล่าง แล้วก็เย็บ เสร็จเรียบร้อย ฮูดนี่พร้อมจะช่วยฉันหนีจากตำรวจได้แล้วล่ะ แค่พลิกฮูดขึ้นไป อู้ฉันชักชอบวิกนี่แล้วสิ ทางสะดวกแล้วได้เวลาหนี ฉันต้องจับเจ้าสายลับให้ได้ถึงจะเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิตก็ตาม เฮ้ยเธอเคยเห็นสายลับคนนี้ไหม ฉันว่าฉันเห็นใครสักคนหน้าตาแบบนั้นทางโน้นนะคะ เกือบไปแล้วสิ ดูเหมือนอาชีพสายลับของฉันยังไม่จบนะ
ดื่มน้ำอัดลมมากไปก็ทำให้ปวดท้องได้นะ จะดื่มที่เหลือของฉันไหม ฉันดื่มอีกไม่ไหวแล้ว แต่จริงๆแล้ว มันเล่นสนุกกันหน่อยไหมล่ะ มาฝึกฝีมือการโยนพลิกขวดกัน ไปเลย พลิก เธอทำได้ หรือเปล่านะ ดูนี่ โอ้ ดูนี่ ดูสิว่าลงตรงไหน โอ้ไม่ กระปุกหมู ลงพื้นไปซะแล้ว แย่สุดๆเลย ฉันไม่คิดว่ามันจะลงเอยแบบนี้ แม่เก็บเงินซื้อรถมาเป็นเดือนแล้วนะ อย่าตื่นตูม ฉันมีไอเดีย เราแค่ต้องใช้เจ้านี่ เอาจริงดิ ตัดครึ่งขวดเปล่าและดึงฉลากออก ทากาวร้อนตามขอบที่ตัด ติดกับก้นขวด พอแห้งแล้ว กรีดตรงกลางเล็กน้อย แล้วก็ทาสีชมพูน่ารัก อย่าลืมติดหูให้เจ้าหมูด้วยล่ะ น่ารักนะว่าไหม มันดูน่าทึ่งมากเลย แม่ต้องชอบแน่ๆ แม่มาแล้ว เข้าใกล้รถคันนั้นขึ้นอีกนิดแล้ว เนียนเลยนะ นี่มันหนักเป็นตันเลยมั้ง เรียบร้อย มันดูใหม่เอี่ยมสุดๆไปเลย โอ้ พวกนี้ต้องอยู่ตรงไหนเนี่ย มาเริ่มเกมเดากันเลย จะใส่ได้ไหมนะ เฮ้ย ก็ไม่มีปัญหานี่นะ มันควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ เออ ช่างเหอะ เปิดได้ก็พอแล้ว ว้าว อีวา จัดวางอย่างนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ โอ้ไม่ จะล้มแล้ว เธอโอเคไหมโซเฟีย คิดว่านะ ขอใช้หลอดนี่หน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจัดการเอง เอาหลอดมา แล้วเอาใส่ในกบเหลาดินสอ หมุนจนสุดปลายหลอด เห็นไหมว่าตอนนี้มันยืดหยุ่นมากเลย เจ๋งใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอามาพันรอบสาย แค่นี้สายก็อยู่เป็นที่เป็นทางแล้ว ค่อยดีขึ้นหน่อย